ง่ายเร็วแล้วก็สวยกริบแบบปัดปุ๊บปิดปั๊บ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach นะคะ คลิปนี้นะคะพีชจะมารีวิวแป้งใหม่ที่เพิ่งไปค้นพบมาใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยตลับเขามันมีความน่ารักปุ๊กปิ๊ก แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ และเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักคุ้นหูอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ AR AIRY MATTE Foundation Powder นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ก็เป็นแป้งที่มีการผสมรองพื้นมาแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันง่ายมันสะดวกมันเร็ว ด้วยความกำลังจะเป็นคุณแม่มือใหม่ แต่ก็รู้สึกว่าต้องสวยต้องยังคงทำงาน ยังคงถ่ายงาน ยังคงแบบว่าไม่สามารถจะหายไปด้วยความกระเซาะกระเซิงได้ เราต้องมีการแบบ set up การแต่งหน้าไวสวยใสใช้ไรของเราไว้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้กำลังมองหาแป้งผสมรองพื้นที่ง่ายเร็ว แล้วก็สวยกริบแบบปัดปุ๊บปิดปั๊บ แล้วก็อยู่ได้ทั้งวันอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือดีมากตอบโจทย์มาก เดี๋ยวจะมาลอง test ให้ชมกันในคลิปนี้เลยค่ะ สีที่เราใช้นะคะก็คือสีเบจเลยนะคะทุกคนตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกอยู่แล้ว ก็คือลงกันแดดแล้วก็ตามด้วยแบบแป้งผสมรองพื้นก็เน้นความไวความง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูกันเลยว่าการปกปิดเป็นยังไงลงครึ่งหน้า finish อะไรเป็นยังไงเนาะ คือพี่ต้องบอกก่อนว่าใต้ตาพี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะ มีความแบบซับซ้อนมากมาย ก็เลยลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งกลุ่มนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาปัดแป้งลงกันเลยนะคะ แป้งให้ดูว่าแบบเนื้อก็จะเป็นสีเหลืองนวลๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีพัฟมาให้อันนี้ก็คือลองใช้ไปเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็มีกระจกด้วยนะคะ ไซส์ก็แบบดีมาก รู้สึกว่า grab and go ได้ง่ายมากเลย แล้วก็พกไว้ในกระเป๋าแต่งหน้าได้รวดเร็วทันใจนะคะ แม่ก็จะปาดเลยค่ะ ฟึบ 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 อ่ะ เราจะดูด้านนี้นะคะ ที่ก็จะมีรอยอะไรต่างๆเนาะ จึ๊บ สีคือดีมาก สีก็คือจะมีความแบบติดเหลืองเบาๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับสีผิวพีชเลยแบบใกล้มากแบบแทบจะเป็นสีผิวพีชเลยอะแล้วก็จะตบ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 แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะพีชลงแค่กันแดดแล้วก็ตามด้วยคอนซีลเลอร์ใต้ตานิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลงแป้งได้เลยแบบนี้ อันนี้คือลงแป้งไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ให้ดู before and after คือมันก็จะดูเนียนๆนวลๆไปนะคะ แล้วด้านนี้คืออย่างที่บอกว่าพีชมีพวกหลุมสิว มีพวกรอยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลย เราจะ tap เติมการปกปิดนิดนึง คือเนื้อแป้งค่อนข้างเบาเลยนะ ลงไปแล้วไม่ได้รู้สึกหนักหน้านะคะ ช่วงไหนที่เราต้องการปกปิดเราก็จะใช้การกดกด tap tap แบบนี้ลงไปเลย ซูมให้ดูหน้าแก้มนิดนึง นี่นะคะก็เป็น after หลังจากลงนะ แล้วก็ before นะคะ คือจริงๆ undertone ผิวพีชมันจะมีความอมชมพูนิดนึงนะ อันนี้ก็คือเป็นความ match ใกล้เคียงกับคอ เพราะคอเราค่อนข้างเหลืองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวลงอีกข้างนึงกันเลยค่ะ ข้างนี้เราไม่ได้ต้องการการปกปิดอะไรมากมายนะทุกคน แล้วก็ลงแบบเบาๆง่ายๆไปหนึ่งชั้นทวน ให้ดูจมูก ปึ๊บ นี่คือผลงานของแป้งราคาน่ารักที่หาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ คือรู้สึกว่าชอบมาก มันมีความเนียน มันมีความนวลนวล มันมีความเบลอไปกับผิว แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่หนักหน้าเลย อันนี้คือที่พี่ชอบมากนะ เพราะว่าช่วงนี้เราเป็นคนแบบ คนที่เหงื่อออกง่ายขึ้นมาก แล้วก็ขี้ร้อนนะคะ ถ้าแบบอะไรที่หนักหน้าลงไปปุ๊บอะ แล้วเหงื่อออกแล้วมันจะแบบทุกอย่างมันจะกอง มันจะกลัง มันจะขยางขยามากเลยนะคะ แต่นี่คือแบบสบายหน้ามากๆ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันตึบหรือมันหนักทั้งที่เราต้องการการปกปิดประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแป้งตัวนี้ทำได้แบบตอบโจทย์ในเรื่องของ finish แล้วก็การปกปิดที่พี่อยากได้นะคะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่ง แล้วก็วันนี้จะแวะ test ให้ด้วยประมาณ ห้าหก ชั่วโมง เออ เดี๋ยวเราก็ดูว่าระหว่างวันจะเป็นยังไงนะคะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นโทนแบบ Strawberry Cherry Makeup Look นะคะ ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันทำให้เราเนี่ยดูสดใสขึ้น ดูมีเลือดฝาดขึ้น ไม่ต้องโขกหน้าเยอะ คือแบบแค่เอาแก้มแบบแดงๆ แล้วเลือดเลือดปากแดงๆ ชมพูตานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เฮ้ยสดใสขึ้นมาเลย ดูแบบฟื้นคืนชีพขึ้นมาเลย ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่รู้สึกว่าโทนสีที่แต่งได้แต่งง่ายกับทุกผิวนะ ไม่ว่าจะผิวเหลืองผิวชมพูผิวอะไรอย่างเงี้ย คือลองใช้ความแบบว่าแดงๆชมพูชมพูนะคะ เสริมเข้าไปก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนงานผิววันนี้นะคะ ที่ได้มาจากแป้งของ เอ อาร์ ตัวนี้ก็คือเลิศมาก คือพี่ลองมา สามสี่ วันแล้วนะ ก่อนที่จะมารีวิวให้ทุกคนชมกันว่าเออเราจะแบบหาข้อดีข้อติข้อเสียอะไรของเขายังไงนะคะ โดยรวมก็รู้สึกว่ามันแบบนวลไปกับหน้า ผิวมันก็คือดูนวลนวลแล้วก็ปกปิดได้ง่ายราคาก็น่ารัก แล้วที่สำคัญคือแบบสีมันก็มีความแบบโทนเหลืองซึ่งไม่เทามั่นใจได้ว่าไม่เทา happy มากเลยนะคะ แต่เดี๋ยวขอลองต่ออีกสักนิดหนึ่งจะได้ให้เพื่อนๆเห็นว่าถ้าเหงื่อมันออกขึ้นมาหน้าเป็นความมันขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาเช็คหน้ากันค่ะ มาเช็คหน้าชมกันนะคะว่าหลังจากที่ใช้แป้งตัว AR AIRY Matte ตัวนี้ไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง คืออันนี้เนี่ยเราไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะ แล้วพีชก็ใช้ชีวิตปกติของเรานะ อยู่ห้องแอร์บ้าง ออกไปข้างนอกบ้าง ทำกับข้าวด้วยนะคะ วันนี้ก็คือทอดไก่ทอดปลาหน้ามันหัวฟูเลยนะ มีการเก็บผมไปแล้ว เราก็เลยว่าเออ วันนี้มีความแบบเหงื่อออก มีความหน้ามันนะคะ ก็เลยจะทำให้เพื่อนดูว่า after เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรึงซูมหน่อยเนาะ ฟิลิปก็คือกินคงกินข้าวนะคะ หลุดไปบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้จริงๆอะตรงกรอบหน้า ช่วงเนี้ยแป้งยังอยู่ดีมากเลยนะคะ จะมีหลุดแค่ช่วง T-zone ช่วงจมูก ช่วงคางตรงนี้ ช่วงข้างปากตรงนี้นะคะ ข้างจมูกตรงนี้ แล้วก็หน้าโดยรวมอะมันก็ดูมีความมันขึ้นมาประมาณหนึ่งนะ แต่ไม่ถึงขั้นแบบเยิ้มหรือว่าไหลเป็นคราบ ไม่ได้ตกร่องหลุมสิวหลุมรูขุมขนด้วยนะคะ คือแป้งแบบค่อนข้างที่จะแนบไปกับผิวดีมากๆเลยอะ คือมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนผิวแบบ ต้องการอากาศหายใจหรือเปล่าใช่ไหมตอนนี้คือ setting โดยรวมเวลาที่แบบอยู่บนรูขุมขนเราอะค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะคะคือพีชชอบมาก happy มากคือมันไม่ตกหลุมสิวร่องรูขุมขนต่างๆ เดี๋ยวเราจะซับมันกันนิดนึงนะคะ แล้วให้ดูว่าหลังจากที่ซับมันแล้วเนี่ยหน้าเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ห้องก็จะคับแคบนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีคอกเด็กมาวางไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยต้องใช้พื้นที่อย่างจำกัด อันนี้นะคะก็ซับมันมาเรียบร้อยนะคะหนึ่งแผ่นถ้วน ก็จะได้ประมาณนี้ finish ที่ยังอยู่บนหน้าความแบบสบายหน้าอะไรอย่างเงี้ยยังคงดีอยู่มากๆเลยนะคะ แล้วก็พี่รู้สึกว่ามันก็แค่หลุดตามจุดต่างๆ ที่แบบหน้ามันหรือเราไปเช็ดปากเช็ดจมูกอะไรอย่างเงี้ยตอนกินข้าวเท่านั้นเอง โดยรวมผิวก็คือยังดูเนียนอยู่มากๆเลยนะคะ จากที่พีชแบบช่วงนี้หน้ามันง่ายแล้วก็แบบเหงื่อออกง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแป้งอีกตัวนึงเลยที่ชอบนะ ถ้าให้พี่ตินิดเดียวจริงๆนะสำหรับพีชอะพีชรู้สึกว่าเรื่องของ undertone ตัวนี้มันค่อนข้างไปทางเหลืองนะคะ คือจริงๆผิวเรามัน neutral ไงคือถ้าได้ความ neutral มานิดนึงอะก็จะโอเคเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแป้งที่ค่อนไปทางแบบติดเหลืองขาวเหลืองอะไรอย่างงี้นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้ได้เลยตอบโจทย์มากๆเลย อันนี้เราก็อาจจะต้องแบบปัดไฮไลท์เพิ่มนิดนึง หรือว่าแบบลงแก้มให้มันดูป๊อปๆชัดๆขึ้นหน่อยนะคะ ก็จะดูแบบพุ่งขึ้นมาอีกหน่อย แต่ว่าถ้าใครที่ผิวประมาณพีชหรือว่าออกไปทางแบบ undertone เหลืองกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ใช้ได้เลยค่ะสำหรับแป้ง AR AIRY Matte นะคะเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะคะ ราคาน่ารักด้วยแล้วก็ตลับโอเคดูดีพกพาง่ายพับใช้งานได้จริงนะคะ ลองไปตามๆกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรอัปเดตของใหม่อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ ถ้าแม่มีเวลาก็จะรีบมาอัปเดตให้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย